ไปอ้วนไปเที่ยวกัน
แม่ หนูจะไปหาประสบการณ์ชีวิตอุทัยอยู่ไหนคะผม เล่นได้ไหม เนี่ยต้องพูดไหม แต่ เขาจอดแล้วเขาจอดแล้วแล้วเขาก็ คุณจำลองทำอะไรอยู่คะวันนี้โอ้ปลูกผักเลยคะ
ปลูกผักค่ะ ปลูกผักค่ะ
โอ้ เดี๋ยวทำซีให้ก่อนนะคะ
จะเก็บผักเทียน
อ๋อเก็บผักเสี้ยนเหรอคะโอ้สวนคุณจำลองมีอะไรบ้างคะเนี่ย
จะดอง มีมะละกอมีถั่วมี
โอ้โห
เยอะแยะ
เยอะแยะเลยเหรอคะอ่ะไหนเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่บ้านสวนคุณจำลองหน่อยสิคะอ่ะพูดกับกล้องค่ะ
มะกอมะกอถ่ายมะกอไป
นี
นี
แล้ว
่
่
โอ
แม่นำเสน้อครับ
มะละกอนำเสนอ
กอเห็นไหม
โอ้โห
อันนี้คือมะละกอ ลูกใหญ่ขนาดนี้
มะกอมามีฟักมีแตง
โอ้โห
โอ้สวนเยอะแยะ
อันนี้คุณจำลองปลูกเองเลยเหรอคะ
ปลูกเองค่ะ
โอ้ไม่มีใครปลูกให้เลยเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
ทำเองคนเดียวเลยทั้งสวนมีกี่คนเนี่ยคนงานเนี่ย
คนเดียว
ตอนนี้กำลังเอาผักเสี้ยนไปทำอะไรอยู่คะ
จะดองค่ะจะดองไปฝากเพื่อน
อ๋อเดินไปฝากเพื่อนเหรอคะโอ้ยเพื่อนยังอยู่อีกเหรอคะเนี่ยรุ่นเนี้ย เดี๋ยววันนี้ต้องลาคุณจำลองไปทำคลิปไปหาประสบการณ์ใหม่ๆกันก่อน อนุญาตไหมคะ
อนุญาตค่ะโอเค
โอเค ค่ะ ขอบคุณนะคะอ่ะไปเลยอนุญาตแล้วก็ไปดิเฮ้ย
ค่ะ โชคดีนะคะ โชคดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีมิตรรักแฟนเพจ inthevan ทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์เราจะต้องไปไหนล่ะ ก็ต้องลาพ่อลาแม่เพื่อไปหาประสบการณ์ใหม่ด้านนอก
นานมากที่เราไม่ได้พากันเที่ยว พอมีเวลาก็ขอจัดสักหน่อย แต่ก็เหมือนเดิมอะครับ ไม่ต้องวางแผนอะไรทั้งนั้น แค่ปักธงว่าจะไปจังหวัดไหนก็พอ
มันก็ไม่แปลกอยู่แล้วเพราะทุกทีก็ไม่เคยวางแผนอะไรอยู่แล้ว ก็ธรรมดา เพราะว่าถ้าเราวางแผนก็คือไม่ได้ไปตามแผน เพราะทุกครั้งที่วางแผนก็คือไม่ได้ไปเลยค่ะ
ทริปนี้มีความพิเศษนิดนึงเราอาจจะไปกันเรื่อยๆ
<laughs> เหตุผลที่ว่าไปเรื่อยก็คือ
เพราะว่าเราอาจจะต้องจอดทุกปั๊ม เพราะทริปนี้คือทริป
ไปทุกที่ขี้ทุกปั๊ม
ทำไมต้องขี่ทุกปั๊ม
ท้องเสียครับผมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตั้งแต่ตี 3ผัดกันลุกผัดกันนั่ง วันนี้อาจจะแบบคือเหมือนดูเพลียๆนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะ ขี้ปั๊ม
ที่
เริ่มจะออกไปเนี่ยเดี๋ยวยูเทิร์นปุ๊บเข้าปั๊มแรกเลยนะจ่อแล้ว แทนโอ้ยฉันยังไม่ได้พ้นบ้านเลย หรือว่าเราจะเที่ยวแค่นี้วะทริปเนี้ย
มาปั๊มเพื่อกลับ ทีแรกครับเราต้องเริ่มต้นด้วยกาแฟใช่ไหม
ใช่แต่เราจะขี้
เราต้องเริ่ม เอาด้วยเหรอ สนับสนุนโดยทิชชู่เปียก
ก็นั่นแหละครับ วันนี้เราสองคนออกมากันแบบร่างกายไม่ค่อยจะพร้อมเท่าไหร่ ก็เลยต้องกระตุ้นด้วยกาแฟกันสักคนละแก้ว ก่อนที่จะออกเดินทางกันต่อ
ไปลุยกันต่อ
ขับกันมาเรื่อยๆ คำถามแรกที่คุยกันก็คือ เราจะไปไหนกันก่อน ซึ่งจะเป็นแบบนี้ทุกครั้ง อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญที่ปลายทาง ขอแค่ระหว่างทางที่เราขับรถไป
จะไปไหน
ไอเสียงเครื่องยนต์ที่มันดังๆ เราก็เอาเสียงหัวเราะของเราเนี่ยแหละกลบมันไปเลย
ขับมาแบบว่าจะขับมากับ แก๊งเพื่อนอ่ะ ขัดได้แห้งเลยนะ มันไม่สาดหน้าไม่เปื้อนแป้งเลย คือเพื่อนแบบลืมตาไม่ขึ้นต้องแบบขอน้ำล้างตาเราก็จะจำเลยว่าไอ้แก๊งเนี่ยมันสองมาตรฐานถ้าไปอ่ะเพื่อนเราจะเลือกเลยไอเนี่ยสวยเดี๋ยวกูโดนด้วย
ยังไงยังไงมันต้องเกรงใจเรา
แล้วก็ต้องป่าเราด้วย
เราเคยเจอแบบป่าเพื่อนแล้วไม่ป่าเรา
ไม่ดิ
และในที่สุดเราก็มาถึงจังหวัดที่เราปักธงไว้
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวสถานที่แรกนะคะจะพาทุกท่านไปนะคะ ก็คือวัดอุโบสถารามค่ะ อยู่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ซึ่งเป็นวัดนะคะเก่าแก่นะคะ จะพาทุกท่านนะคะไปชมอุโบสถค่ะ ที่ด้านในมีจิตรกรรมฝาผนัง ต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ สวยสดงดงามขนาดไหนเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
เป็นไงครับ ข้อมูลฉบับย่อจาก Google ของเรา วัดอุโปสถารามหรือว่าวัดโบสถ์ วัดเก่าแก่ริมลำน้ำสแกกัง สถานที่แรกที่เราเสิร์ชหาตอนขับรถมาเรื่อยๆ ปกติแล้วเราสองคนจะไม่ค่อยพากันเข้าวัดเท่าไหร่ แต่สำหรับที่นี่ความรู้สึกของเรา มันไม่เหมือนการมาเข้าวัดทำบุญทั่วไป แต่มันเหมือนเรามาเดินดูงานศิลปะมากกว่า และที่นี่ยังมีบริการล่องเรือ ชมวิถีเรือนแพของชาวบ้านสแกกัง ซึ่งเราอยากไปมาก แต่น่าเสียดาย เรือรอบต่อไปจะมีอีกทีก็เกือบเย็นเลย
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่มณฑปแปดเหลี่ยมนะคะ ของวัดอุโปสถารามจ้า
โอ้โหแล้วก็
ไม่มีความรู้อะไรเลย อ่านป้ายมาแล้วลืม แต่ว่าพอขึ้นมาด้านบนน่ะ เราจะมองฝั่งตรงข้ามเราจะมองเห็นชุมชนของหมู่บ้านสแกกัง แล้วก็ตรงนี้เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน
แล้วก็ข้างบนเขานู่น
ริมแม่น้ำสแกกังแล้วนู่นที่เห็นใกล้ๆเลย
อืม
คือ วัดสแกกัง
เราไปขึ้นไปด้วยนะ
ใช่เราเคยขึ้นไปแล้วขับรถชาลีขึ้นไปด้วยนะ
ขึ้นไปก็คือจะมองเห็น วิว
ด้านล่าง
ของเมืองนะ
ใช่วิวของเมืองนะถือเป็นอีกวัดหนึ่งที่ เราก็ มาเช็คอินที่แรก
ใครมาอุทัยก็น่าจะมาเช็คอินตรงนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
น่าจะเป็นข้อเสียของเรา ที่เราไม่เคยศึกษาข้อมูลหรือประวัติศาสตร์ในที่ที่เราจะไปเลย ขอแค่ได้ไปเห็นด้วยตา แล้วอ่านเอาตามป้ายที่เขาเขียนบอกข้อมูลไว้ แต่ถึงจะอ่านในทุกบรรทัด แต่พอออกมาจากที่นั่น เราก็แทบจำข้อมูลอะไรไม่ได้เลย
ดูสิตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์อะ200 กว่าปีอะ
ภาพยังก็ถือว่ายังชัดเจนอยู่นะ
ยังชัดเจนอยู่
นี่ขนาดด้านนอกนะ ด้านนอกโดนแดดโดนลมกัน
แม้จะมีบางอย่างที่เราเกิดข้อสงสัยในสิ่งที่เราไปพบเจอ เราก็ได้แค่ตั้งข้อสันนิษฐานกันเอง ว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้น อาจจะเป็นอย่างนี้ โดยที่ไม่คิดจะไปหาคำตอบแบบจริงๆจังๆเลยสักครั้ง ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร แต่การไม่รู้แล้วทิ้งข้อสงสัยไว้ มันก็ทำให้เรามีเรื่องราวคุยต่อ หลังจากที่เราขับรถออกมา มันยังไงเผ็ดเหรอ เผ็ดเหรอ กินให้อิ่มก่อนวะ
ไม่ได้เดี๋ยว อีกคำน่าจะได้อยู่
เราเดินทางกันต่ออีก50กว่าโล มุ่งหน้ายังอำเภอลานสัก เพื่อมายังสถานที่ที่เขาบอกว่าเป็นอันซีนของจังหวัดอุทัยธานี และเป็นป่าดึกดำบรรพ์ของเมืองไทยด้วย ซึ่งดูจากรีวิวแล้วมันก็น่าสนใจจริงๆครับ กับที่ หุบป่าตาด
ไปเลยครับน้องนอน
เดิน ไปไหนครับ
เข้าห้องน้ำก่อน
ไปเช็คอินมาเยอะเหรอ
เช็คอิน
เช็คอินเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวกลับได้เลย ได้เลย เหนื่อยอ่ะไปดมดิ
เดินเลย
ฮีทแล้วอ่ะเขาบอกฮีทแล้วขึ้น ไปเดี๋ยวเราไป
สำรวจถ้ำ
สำรวจถ้ำกัน
ป่าตาด
ลงมาสองคนลงคนเดียวได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปลงด้านบนหนึ่งท่านรับบัตรฟรีนะคะ
ปกติเสีย20 บาทใช่ไหมครับ
ค่ะ ปกติวันนี้วันครอบครัวเราเลยให้เข้าฟรีนะคะวันนี้นะคะ
อ๋อ สองคนครับมาด้วยกันครับ พร้อมครับ
ไม่พร้อมเลยครับ
ต้องพร้อมแล้วครับ <laughs> เดินมาถึงตรงนี้แล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่หุบป่าตาด
หุบป่าตาดนะครับ
หุบป่าตาดพื้นที่แห่งนี้นะคะเป็นอันซีนของจังหวัดอุทัยธานี
อ่าฮะ
อย่างที่ชื่อคำว่าหุบป่าตาดนี่ก็คือมีต้นตาดเยอะมาก
อ๋อต้นตาดคือต้นอะไรไม่รู้จัก
ต้นตาดเนี่ยลักษณะเหมือนต้นปาล์มแต่เป็นต้นไม้โบราณ
อ่า อืม
นะคะอ่านมาแค่นั้นแหละค่ะจำไม่ได้เลย เหนื่อย เดินขึ้น2 เมตรแล้วเหนื่อยแล้วนะ
โห มุมกล้องนี้มันได้มากเลย มีค้างคาวด้วย
เขาทำ เขาบอกว่า40 เมตร
โอ้ตอนนี้ในนี้มืดนะ
อันนี้มา
เราต้องเปิดไฟ
เอาไฟฉายมา หรือไม่ก็ ใช้โทรศัพท์
เข้ามาในนี้ก็จะมืดเลยนะต้องใช้ไฟฉาย
ใช่
แล้วก็เดินระวังนิ้วเพราะว่าทางมันจะเป็น ทางลาดลง ให้เห็นไหนอะไร
นี่ เห็นค้างคาวไหม
ไหนอ๋อเห็นแล้ว
ค้างคาวกล้วย มีนอนตัวหนึ่งเมื่อกี้ระหว่างทางนอนเยอะมาก มีคนเข้ามาในถ้ำป๊าป๊า มีคนเข้ามาแล้ว
ตอนนี้เรากำลัง พยายามจะเอาภาพตอนเราเดิน แบบไม่มีคน
แล้วเมื่อกี้มันได้แล้วมันดีแล้ว
ลืมกดเรคคอร์ด
เรื่องคนเลยกอดไอ้อ้วนไอ้ชัด
ยังไงครับไปต่อหรือพอแค่นี้
ไปต่อ
ไปต่อนะ
ไปต่อเราต้องไปต่อไหนๆก็มาแล้วมันจะไปให้สุด
ทำมาแล้วครับ
เข้ามาแล้ว
โอ้ได้ยินเสียงธรรมชาติไหม
ว้าว เห็นทางลง ไม่ต้องนึกถึงสภาพตอนขึ้นเลย
เห็นทางลงแล้วปงเลยครับ นี่ไงว่าต้นตาด
เราเหมือนของต้นปาล์ม โอ้นี่ไงเต็มเลยข้างล่าง
นี่ ยังไง
เมื่อกี้ ที่เราเห็นอะแค่ตาดเดียวพอลงมาข้างล่างอะหลายตาดเลยแต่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  แต่ เล่นได้ไหม เป็นตลกอย่าท้อเลยสู้ แต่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 
ตัด
ทาซานโอ้โห เมาคีลูกหมาป่านี่เป็นได้แค่เมาคีลูกหมาหมาป่าไม่ได้ หินงอกคือ
มีหินที่มันงอก
งอกจากดินขึ้นไปหินย้อยก็คือ
ย้อยจาก
ย้อยจากข้างบนลงข้างล่าง
บนลงมา อันนี้เป็นความรู้ที่หลายท่านอาจยังไม่รู้
เขารู้กันหมดแล้วล่ะ ใครที่ไม่รู้
ทำอะไรครับ
ตั้งกล้องรอถ่ายรูปชัย
เราถ่ายรูปเหรอ
เดี๋ยวชัยเดินมาเนี่ยมันเดี๋ยวถ่ายมัน
นี่เราจะใช้
เอา
พอยังครับกับที่นี่ ไป
แล้วครับ
กลับได้แล้ว
4 โมงนะ
เดี๋ยวเราต้องไปหาที่พักกันอีก
ใช่
เดี๋ยว ดูยากไว้
เราจะจนภัยมากเลยอ่ะวันนี้ สิ่งแรกที่จะทำคือ
เราชื่นใจนะ
น้ำหวานชื่นใจ
เย้
นั่นนะครับคำเตือนสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยไฟฉาย
ครับแล้วเพราะในถ้ำจะมืดมาก
เอาติดตัวมา ใช่
แล้วก็
และที่ขาดไม่ได้เลยยาดมใครที่30ไปแล้ว รู้นะ มันต้องใช้อะ มันจำเป็นมากนี่ไม่มีเลยทั้งน้ำทั้งยาดมจะตาย
ถ้าเกิดเป็นจอดนอนในรถได้ป่ะครับรถสามารถเข้าไปจอดได้ไหมครับ อ๋อโอเคครับแล้วค่าบริการเท่าไหร่ครับ
ออกจากหุบป่าตาดเราขับตรงขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อหาที่พักเพราะว่าใกล้จะเย็นแล้ว ซึ่งเราก็บังเอิญมาเจอสถานที่สวยๆวิวหลักล้านที่เราไม่ได้ตั้งใจจะมา จนอดไม่ได้ที่จะต้องจอดรถลงมาถ่ายรูปกัน
ด้านหลังสวยมากเลยนะครับ เขาโบกมือให้เหรอ
ไม่รู้ เพื่อนกันหมดเนี่ย <laughs> ไม่รู้เห็นเขามองแล้วโบกมือให้อ่ะ
นี่เป็นไงด้านหลังสวยเหมือนอะไรนะสวิตเซอร์แลนด์
สวยมากสวิตเซอร์แลนด์เรามาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะเหยียบกล้องเราหรือไม่ เขาจอดแล้วเขาจอดแล้วแล้วเขาก็
พักเหรอ สวัสดีครับ ขอถ่ายรูปหลังรถ
ยินดีเลยค่ะ อะไรนะ
จอดหลังรถก็ได้ครับ
เขาว่าอะไรนะ
ขอถ่ายรูปกับรถเรา
แล้วสภาพรถเราคือแย่มากเลยนะ เขาถ่ายรูปกับรถเรา
ไอ้คันนี้ครับเหยียบไหมครับ ผ่านไปนะครับ แบบไรครับ
ทำไมไม่เหยียบวะจะได้ซื้อใหม่ ขอถ่ายรูปกับรถเราจะปิดรถให้เขาก่อนไหมหรือว่า
ก็เผื่อเขาอยากนั่งไงเป็นงั้นจัดให้หน่อย
ยังไง
ไปไม่ไปเคลียร์พื้นที่ให้มันที่มันรกๆไง มีคนมาขอถ่ายรูปกับรถ
มีคนมาขอถ่ายรูปด้วย คือเราแบบว่า เก็บตังค์ดีไหม
ลองไปดู
ทุกคน เราจะเก็บตังค์เขาได้ไหม จะเริ่มพูดยังไงดี ขอ100ครับ
5:30พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วแต่เรายังคง
หาที่พักกันอยู่ต่อไป
ครับ
ไอ้บ้าเอ้ย แล้วยังไงยังไง
นี่ต้องเข้าไปข้างในก่อนดิ
ต้องเข้าไปไหน
ติดต่อก่อนดิ
และฉันจะไปยังไง
นี่เปล่านี่เปล่าคุณลุงนี่เปล่าใช่ป่ะเราเปิดประตูถามดิ
สวัสดีค่ะ ลานกางเต็นท์หนูสามารถจอดนอนได้ไหมคะเท่าไหร่คะ คนละ100 บาทตรงไหนบ้างได้บ้างคะ นี่ก็ได้นี่ก็ได้
ได้แล้ว คนละร้อยเอง
คนละร้อยคนละร้อย
ได้ที่พักแล้วครับวันนี้เราพักกันที่
ภูผา
บ้านภูผา
เลย อ๋อบ้านภูผา
บ้านภูผา แต่ว่าที่นี่ไม่มีเสบียงเดี๋ยวเราจะต้องออกไปหาเสบียงกันก่อน
ใช่ คือเราไม่มีอะไรมาเลยแปรงสีฟันกูยังไม่มีมาเลยคิดดู
ทำอะไรครับ
ต้องพูดไหม เนี่ยต้องพูดไหม
กระจกตก
มันอยู่ดีๆของมันนะไม่เคยเปิด เป็นไงสภาพ
ซ่อม
ครับใช่ครับทำครับ
นี่ครับที่นอนคืนนี้ของเราครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย
สะบัดผ้าหนึ่งทีจบ <laughs> เอาของลงให้เรียบร้อยแล้วก็คือสะบัดผ้าจบเลย
เอาของอะไรมาบ้างวันนี้
ของที่เป็นประโยชน์ก็คือไม่ได้เอามาเลย <laughs> แปรงสีฟันยาสีฟันเก็บนมกับน้ำไม่ได้เอามาเลยตอนแรกจะกางออนนิ่งไม่กางอะ
อืม เริ่มขี้เกียจแล้ว
ขี้เกียจ ทุกวันนี้แค่นี้จริงๆนะ เราช้าด้วย
ขับรถก็ช้า
ขับรถก็ช้า
ไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้แพลน
รถก็ช้าเที่ยวไหนก็ไม่ได้แพลนจุดมุ่งหมายก็ไม่มีพอมาถึงแบบจุดกางเต็นท์เราก็ต้องมาหาอีก ไม่มีไม่พร้อมอะไรทั้งนั้นพอได้ที่แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเย็นแล้วอะ จะกางเต็นท์มันก็ สำหรับเราคือมันมืดไปแล้วอะมันไม่มีอารมณ์กางเต็นท์มันเหนื่อยไปแล้วอะ
ใช่ เอาให้มันง่ายที่สุดเนาะ
เอาให้มันง่ายที่สุดแล้วก็เนี่ยมองเขา เก็บบรรยากาศโอ้มีเวลาเก็บบรรยากาศเยอะ วันนี้เหนื่อยมากเดินทางอ่ะไม่เหนื่อยหรอกสถานที่ท่องเที่ยวเราดิโอ้โหจบเลยแล้ว production เราแบบค่อนข้างยิ่งใหญ่อะ
อ๋อ <laughs> ตั้งกล้องวิ่งตั้งกล้องวิ่ง
มันเหนื่อยมากแล้วเราก็อยากได้ภาพที่มันเป็นแค่แบบว่าสองคนเนาะแต่เรามาวันหยุดยาวไงคนเที่ยวเยอะพอคนเยอะเราก็ถ่ายรูปไม่ได้ใช่ไหมยิ่งในถ้ำนะไฮไลท์คือในถ้ำอ่ะยืนรอแล้วยืนรอจังหวะ
เออ ร้อย
<laughs> พอจังหวะได้ลืมกด record ดิกู <laughs> ชีวิต
นี่แหละครับนุชชี่ แค่ได้ออกมาเที่ยวก็มีความสุขแล้ว ไอ้อ้วนเอ้ย
หมาที่บ้านเอามาด้วยเหรอ
ไหนอะ
เอามาด้วยเหรอ แล้วเอากระมังข้าวหมามาทำไม
เป็นสูตรอยู่ อันนี้สูตรค่ะอันนี้สูตรนะคะ
ไม่ได้กระมังข้าวหมา
ก็มาเข้ามา ตาบอดแล้ว